หลังจากที่เราลังเลว่าจะทานขนมอีกสักจานดีไหม
ก็สั่งมาเลย
เพราะว่าจานแรก สั่งมาเลย เพราะจานแรกอร่อยมากนะคะ จานที่สองก็จะเป็นแพนเค้กแล้วก็จะมีกล้วย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนแม่ลูก มีเด็กงอน เราสองคนแม่ลูกแม่เตยแล้วก็น้องตังเมหรือน้องเนซุโกะคะ
น้องเนโก่อน
น้องเนซุโกะจังนะคะ ตอนนี้น้องเนี่ยชอบดาบพิฆาตอสูรมากนะคะ เราก็จะพามาเที่ยวคาเฟ่ในอยุธยากันอีกแล้วนะคะ ใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
กดแชร์ subscribe
Subscribe ที่ช่อง
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
Subscribe ช่อง mommytaey หน่อยนะคะ เป็นทุนการศึกษาให้เด็กค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเรามาที่คาเฟ่ A Lovely Table นะคะ อยู่ในตัวเมืองอยุธยานะคะ การเดินทางก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในร้านจะเป็นยังไง ไปกันเลยลุย อันนี้ก็คือถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ก็จอดรถได้ที่ริมฟุตบาทได้เลยนะคะ ข้างหน้าเราก็คือเป็นแยกที่ เลี้ยวเข้ามาจากเส้นทางที่เข้าอยุธยานะคะ พอเข้าตัวเมืองอยุธยานะคะ จะเจอเจดีย์นักเลง แล้วก็ตรงมาข้ามสะพานปรีดีค่ะ ของเราจะเป็นแยกที่2นะคะ พอเจอแยกที่2เลี้ยวขวากลับรถตามภาพ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยค่ะ กลับรถมาถึงร้านเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้จริงๆไฟในร้านมันไม่ได้แวบนะ ทำไมถ่ายวิดีโอออกมาแล้วแวบอย่างนี้ก็ไม่รู้ นะคะ ก็ ลองเข้าไปดูในร้านกัน ตะโกนนะคะ ก็ข้างในก็โต๊ะมีพอประมาณเลยเนาะ ต้นไม้น่ารักจังเลยอ่ะ จริงๆ ออกแนวยังไง ไฟแบบมันลุก ไม่เอา อันนี้เป็นรูปเกาะเมืองอยุธยา ก็ในตัวเมืองอยุธยาก็จะมีลักษณะคล้ายเกาะนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำ อะ แม่น้ำล้อม มาดูเมนูกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ
ทำไมน้ำเหลือน้อยอูย่างเงี้ย
เมน ของร้าน A Lovely Table ค่ะ
เติมสิ
นี่คือเมนูนะคะหน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบสไตล์แบบขนมไทย เอามาประยุกต์ใส่ไอศครีมเข้าไป
รู้ไหมอ่ะว่าน้ำอยู่ไหนอ่ะ
นะคะ
ทำไมอ่ะ
เข้ามาก็คือกลิ่นหอมแบบหอมขนมเลยอ่ะ
ครับ
เนาะ จ้าจ้าจ้า น่ากินทุกเมนูนะคะ ก็วันนี้เราสั่งเป็นตัวนี้ไปนะคะ ก็คือ Berry French Toast นะคะ 179 บาท แล้วก็สั่งกาแฟร้อน คาปูชิโน่ร้อนไป1แล้วก็จะมีเอสเปรสโซ่ส้มตัวนี้นะคะไป นะ ก็อาหารคาวที่นี่ไม่มีเนาะ อาหารคาวที่นี่ไม่มีเลย จะเป็นแบบกาแฟกับขนมแค่นั้นค่ะโอเค จ้ะ น่าทานนะคะ เดี๋ยวลองดูกันว่า เมนูที่เราสั่งมานะคะ
เซเลอร์มูนค่ะ
อะไรนะคะ
ช้อนนี่แบบว่าเหมือนกระทะเซเลอร์มูนมากเลยอ่ะ
ไหนคะดูหน่อย
ซุปเปอร์เซเลอร์มูน
โอ้ นี่นะคะ
ชอบอ่ะ อยากได้อ่ะ ซื้อให้หน่อย
แก้วแรกมาแล้วนะคะ มีกลิ่นแบบ หอมเหมือนเป็น
คนเลยนะ
อบเชยอะใช่เปล่าไม่รู้นะ แต่เป็น หอมหอมอะ cinnamon เหรอ เออ นั่นแหละนะคะ
คนเลยนะ
ยังค่ะ ขอถ่ายก่อน แก้วแรกก็คือคาปูชิโน่ร้อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้ ขนมหวานที่เราสั่งมาแล้วนะคะ Berry French Toast นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย มีเด็กอยากกินแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปชิมก่อน เป็นไงคะ
อร่อย
เอานี่ตักไอติมให้
มากเลยจริง
เอาเหรอ
ลองกินนะมันเข้ากันเชื่อปาสิ มันเข้ากัน
โทสนะคะ
สตรอเบอรี่
ของอร่อยป้าไม่บอกไม่อร่อย
ดูฟูๆนะคะ เขาชุบไข่ด้วยนี่
ตกค่ะ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
จิ้มไอติมนี่ลองจิ้มไอติมให้ดูเลย จิ้ม
อร่อย
ไอติมมันอร่อยเชื่อป้าสิ
โทสอร่อยมาก เขาชุบไข่อ่ะ
แต่ว่า
แล้วก็โทสตัวแป้งขนมปังไม่ได้หนามากแต่นุ่มมาก อร่อยค่ะ นุ่ม แล้วก็ไม่หวานเกินไปเนาะ ไหนชิมอันนี้หน่อยกาแฟส้ม มีกาแฟส้ม เอสเปรสโซ่ orange เอสเปรสโซ่
อร่อย
เครื่องดื่มก็แบบไม่ได้หวานมาก
มันเบอร์รี่
ให้ปาชิมมั่ง เป็นไงลูก มาอีกไหม อุ้ยร้านนี้ดีนะ
ทุกวันเลย
อืม อะไรทุกวัน
มาทุกวันเลยเหรอ มาทุกวันเลยเหรอ อ๋อ จาก หลังจากที่เราลังเลว่าจะทานขนมอีกสักจานดีไหม
You
ก็สั่งมาเลย
เพราะว่าจานแรก สั่งมาเลย เพราะจานแรกอร่อยมากนะคะ จานที่สองก็จะเป็นแพนเค้กแล้วก็จะมีกล้วยข้างในนะคะ แพนเค้ก banana นะคะ เนาะ
กลิ่นหอมมาก
ดูแป้งจะแบบว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหแป้งมีความแบบนุ่มๆอ่ะ
นี่นุ่มมากเลย
อย่าใช้มือแป้งดูความแบบฟูๆนุ่มๆ
อ่ะ ไม่ต้องใช้แรงกัดเลย
เป็นไงคะ ละลายในปากเลยเหรอลูก
ไม่ต้องใช้แรงกัดเลย
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ทานแล้วนะคะ
โอ้หมดในกล้วยร่วงลูก
อร่อยอ่ะ แต่ตัวโทสต์เมื่อกี้จะเหมือนหอมๆกว่านะพอชุบไข่ชุบอะไรด้วย มันเพิ่ม นุ่มเลยอ่ะ แต่ถ้าให้เทียบกับโทสต์เมื่อกี้กับอันนี้อันไหนตังๆชอบอันไหนมากกว่า
นี่
อันนี้เหรอ โทสต์เมื่อกี้หม่ามีชอบมากกว่า
อันนี้มีกล้วยไง
ตัวโทสต์มันจะแบบชุ่มๆมีเนยมีไข่
ตอนนี้มีน้ำผึ้งกลิ่นหอมกว่านี้เยอะ
ซื้อเค้กกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปลองชิมที่บ้าน2ชิ้น จะซื้อเป็นตัวนี้ไป lemon tart กับ coconut cake หลังจากเสียใจสั่งขนมไป2จานนะคะ ซื้อเค้กกลับบ้านอีก2ชิ้น ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
ตั้ง
วันนี้ทานขนมไป2นะคะ
สาม
2เลยใช่ไหมคะลูก ตังเมกินเป็นส่วนใหญ่นะคะ
หนูกินคนเดียว
เป็นไงคะ ให้คะแนนหน่อย เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ A Lovely
100 เต็ม 100
100เต็ม100เลย A Lovely Table
ก็เท่ากับ 1,000
1,000 นะคะ เนาะ ก็ขนมอร่อยมากนะคะ ก็รู้เลยว่าวัตถุดิบที่เขาเลือกมาเนี่ย มีคุณภาพจริงนะคะ ยังไงใครมาอยุธยาลองแวะมานะคะ A Lovely Table วันนี้เราสองคน
รีเทเบิ ล ลาไปก่อน